กินข้าวมันไก่สิบจานนะ
กินได้อีกอาจจะอยู่ในเนี้ย
Icy Freestyle. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icy Freestyle ค่ะ วันนี้ด้วยความที่เคยมีคนคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากเห็นป๊ากินข้าวมันไก่สักสิบจาน ป๊าก็เลยอยากจะมาลองทำ challenge กับตัวเองนะคะ กินข้าวมันไก่สิบจานนะคะ ดูว่าจะกินไหวไหม
ป๊าจะมาเป็น พี่อินแหลก กินเลยนะ
ได้ค่ะ นี่เราก็ยังไม่กินข้าวเที่ยงกันเลย ก็เวลาบ่ายโมงครึ่งก็ยังไม่กินเลย อันนี้ก็ข้าวมันไก่ของเราเองนะคะ
ไอ้กินน้ำอะไรน่ะ
น้ำมะขามป้อมค่ะ กินได้หน่อย อันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้มากิน เราไม่ได้มากินนะคะ แต่ให้ป๊ากินคนเดียว นี่เราก็มากินเป็นข้าวเที่ยง ส่วนป๊าก็จะมาลองกินแข่ง อันนี้ไม่จับเวลาแล้วก็กินได้ไม่จำกัดเลย
ป๊ากินเลยนะ
โอเคค่ะ ก็เริ่มกินกันเลย นี้จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็กน้อยของเรานะคะ สีก็จะอ่อนๆนิดหนึ่ง
น้ำจิ้มนี้ก็ได้นะไม่ค่อยเผ็ดนะ
นะคะ
อืม
ลองไก่ไก่นุ่มมากเลยอะ ของเราดูเปรี้ยวกว่านิดนึง ของผู้ใหญ่ก็จะเผ็ดกว่านิดนึง ข้าวหอมมากๆ
แต่กินดูข้าวก็ไม่ค่อยเค็มมากนะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยเค็ม อุ้ยตักร่วง
ตอนทำน้ำซุปทำน้ำซุปเค็มนึกว่าข้าวจะเค็ม
อืม
มาหมดจานแรกแล้ว
อ้าว
อืมจานที่สอง
โอเคค่ะนี่จานที่สอง แตงกวาหนึ่งชิ้น <laughs> น่ารักน่ารัก
กินสักสามจานสี่จานนี่กำลังดี
ป๊ากินได้เยอะกว่านี้อยู่แล้ว ป๊าลองเล่ากระบวนการข้าวมันไก่คร่าวๆได้ไหมคะการทำ
ก็เอาไก่มาต้มก่อน ต้มใส่เกลือเอ่อให้หอมก็ใส่พวกขิงลงไปด้วย กระเทียมลงไปต้ม ให้ไก่หอมๆต้มเสร็จก็เอาน้ำต้มไก่อะ มาหุงข้าวถ้าจะทำให้ข้าวมันๆก็เอาพวกหนังไก่มันไก่ลงไปเจียวเอาน้ำมันมาหุงข้าวด้วยใส่รากผักชีใส่ขิงใส่กระเทียมลงไปในข้าวข้าวขาวก็จะ ก็จะนุ่มนะปกติกินข้าวซ้อมมือใช่ไหม
ข้าวคะใกล้หมดอีกแล้วเร็วมากเลย
นี่ป๊ากิน speed ปกติเลยนะเนี่ย
โอ้มันอร่อยมากเลยอ่ะ
งอ
ค่ะ
ไก่นุ่มด้วยนะ
นุ่มมากค่ะ
ไม่แข็ง ป๊าต้มไก่แล้วมาแช่น้ำเย็นนะก็เอาลงไปต้ม
อืม สุดยอดไปเลย
มาหมดจานสองแล้ว
เย้ ลุยต่อค่ะสู้ๆบอกป๊านะคะ อุ๊ยหมดแล้วจานที่สาม
หมดแล้ว
โอ้ อิ่มไหมคะครึ่งหนึ่งครึ่งกระเพาะยังคะ
ไม่รู้สิอาจจะครึ่งกระเพาะเปล่า
อืม
อันนี้มีหนังไก่มาด้วยอ่ะ
โอ้
ช่วงนี้ลด พวกคอเลสเตอรอลอยู่นะเลยไม่กินหนังไก่
ดีค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ ท้องโล่งเลยอ่ะ
หมดแล้วเหรอคะ
ปลดเรียบร้อยแล้ว
เร็วมากเลยอ่ะ
เป็นเทคนิคการกิน เวลาไปกินหมูกระทะเนี่ย
โอ้
ปลดปุ๊บต่อได้รอบสอง
ว้าว
แต่นี้ต่อไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปต่อที่โรงพยาบาล
A few moments later.
ไปกัน
เย
อืม
้
พอละ
มากินได้อีกไหมคะเอาจริงๆอะค่ะ
กินได้อีกอาจจะอยู่ในเนี้ย
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้
ปางเคี้ยวไม่หมดหรอก
<laughs> โอ้กี่จานเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจาน challenge ที่ตั้งไว้สิบจานป๊ากินได้แปดจานอิ่มประมาณไหนคะ
โอ้ กินประมาณเนี้ย
อุ้ยแค่นี้เองเหรอคะ
อีกจานหนึ่งเวลากินเข้าไปมันก็จะมาอยู่ตรง หลอดอาหารเนี่ยขึ้นไปจนถึง้ปากเนี่ย
โอ
มันก็จะกลืนไปไม่ได้แล้ว
ถ้าเทียบกับตอนกินลูกชิ้นอันไหนจุกกว่ากันนะคะ
พอๆกัน
อ๋
อืมแต่ลูกชิ้นเคี้ยวเมื่อยแก้มกว่าเยอะเลยลูกชิ้นมันต้องเคี้ยวเยอะ ข้าวมันเม็ดเล็กมันกลืนได้เลย
ป๊าถึงกับต้องปลดตะขอ โอเคค่ะ
ทำ challenge ไอ้กินข้าวมันไก่ได้กี่จาน
อ้า ไม่เอาค่ะ
โอ
หนู้ไม่อยากไม่ชอบข้าวมันไก่
เดี๋ยวอ้วนอ่ะ
<laughs> มาบอกเดี๋ยวอ้วน โอเคค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะอยากให้เรากับป๊ามาทำ challenge อะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะป๊าจะพุงใหญ่ไปกับเรานะคะ
อ่า
โอเคค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้